ถ้าเรามีความรู้อยู่เราก็เห็นอยู่เห็นอยู่ก็รู้อยู่ฉะนั้นจึงเรียกว่าภาวนาให้เรียกว่ายกลมหายใจขึ้นมาสู่จิตแล้วเรียกว่าพุทโธ พุทโธพุทโธคำว่าพุทโธเนี่ยไม่ใช่รู้แต่ลมอย่างเดียวเท่านั้นนะพุทโธนี่มันกว้างไปหมดทุกอย่างละรู้ทางที่ผิดรู้ทางที่ถูกทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าพุทโธพุทโธ บางคนจะเข้าใจว่าภาวนาพุทโธ พุทโธนะจะเอาคุณงามคนนี้ในอารมณ์เช่นนี้คำที่ว่าพุทโธนี่ทำให้เป็นอารมณ์อันเดียวจิตมันฟุ้งซ่านรำคาญเอาอารมณ์เนี่ยเป็นหลักเอาลมนี่เป็นหลักไว้ เพื่อจิตของเรายับยั้งให้เห็นอยู่ในพุทโธอันนี้เท่านั้นเองพุทโธนี่รู้สะพัดสารพัดทุกอย่าง เหมือนพระพุทธเจ้าของเราตรัสมาท่านย่อเป็นคำพูดอันนี้ว่าเป็นพุทโธพุทโธบางคนจะไปภาวนาพุทโธไม่เห็นได้อะไรบางทีก็ง่วงนอนเสียซ้ำนะ ไม่เห็นผลประโยชน์มันนะพุทโธแต่แปลว่าผู้รู้หรือผู้ตื่น ก็เรื่องจิตใจเรานี่เองเป็นผู้รู้และก็เป็นผู้ตื่น เออเมื่อจิตเราสงบทำจิตสงบที่เรียกว่าสมถะภาวนานะสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาในครั้งพระพุทธเจ้าของเรารู้ไม่ค่อยมี มีแต่ว่าท่านประพฤติหรือปฏิบัติธรรมเท่านั้นบรรลุซึ่งธรรมะปฏิบัติธรรมะบัดนี้เรามาแยกสมถะวิปัสสนา บางคนก็เข้าใจแยกกันออกฉันจะทำสมถะซะก่อน อีกปีสองปีท่านจะทำวิปัสสนาไอ้ความเป็นจริงสิ่งสองสิ่งนี้มันแยกกันไม่ได้อะมันแยกไม่ได้ นะ กำลังของสมถะคือความสงบ อย่างเราอยู่บ้านมันวุ่นวายออกมาอยู่ป่าจ้ะมันไกลลูกไกลเสียงกลิ่นรสอย่างเงี้ย กิเลสมันก็มีอยู่แต่มันห่างหน่อย มาอยู่ที่นี่มันสงบเพราะไม่เคยได้ยินไม่ได้ฟังไม่ได้เห็น อยู่ไปนานๆไปมันก็สงบสงบชั่วคราวนี่เรียกว่าสมถะ คือมาหลบอารมณ์อยู่ แต่ว่าเมื่ออารมณ์มันมากระทบก็ไม่สบายอีกแล้ว เท่านี้กำลังเท่านี้ ก่อนอื่นสมถะนี่เป็นบทบาทครั้งแรกมัน จะต้องมาพักผ่อน จะต้องมาให้มันสงบเป็นบทบาทของมันครั้งแรกเท่านั้นเอง ต่อไปนั้นไอ้ความสงบในที่นี้ มันไม่ใช่เป็นของสงบที่แท้จริง สงบที่แท้จริงคือความรู้ เกิดขึ้นมาจากความสงบอันนั้นรู้แจ้งต่างสิ่งทั้งหลายทั้งปวง รู้เท่ารู้ถึง ถ้าเรารู้ไม่ถึงมันก็ไม่สบาย มันก็เป็นสมถะ ถ้ามันรู้ถึงมันก็สบาย มันก็จะเช่นกระโถนใบเนี้ย เราทุกคนก็เรียกว่ากระโถนกันทั้งนั้นละรู้แต่มันมันรู้ไม่ถึง ถ้าไปบ้านอื่นเขาเรียกว่าหม้อ เราก็จะไปว่าเขาอีกละ อ่าเรียกว่าหม้อเขาเรียกว่าหม้อกันเราก็จะไม่สบายใจ นะไอ้ความเป็นจริงนั่นคือเรารู้ไม่ถึงมัน ไม่รู้กระรู้ไม่ถึงกระโถน ถ้ารู้ถึงมันนะเขาจะเรียกว่ากระโถนแล้วก็สบาย เขาจะเรียกว่าหม้อแล้วก็สบายเพราะวัตถุอันนี้ไม่มีกระโถนในที่นี่ไม่มีหม้อในที่นี่ มันจะเกิดเป็นกระโถนขึ้นมาแล้วก็สมมติเอาว่าเป็นกระโถน มันจะเกิดหม้อขึ้นมาแล้วก็สมมติว่าหม้อ แต่แล้วทางเป็นความเป็นจริงแล้วก็เรียกว่าหม้อกับเขาก็ได้เรียกว่ากระโถนกับเขาก็ได้ ถ้าเรารู้ตามเป็นจริงนะรู้ถึงที่รู้แล้วเขาจะเรียกอะไรก็สบายใจอยู่ มันเป็นเช่นนั้นอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงฉะนั้นเมื่อเราลืมตาขึ้นมาแล้วจิตเราสงบ ทำไมมันถึงสงบมันรู้ตามเป็นจริงของมัน เหมือนกับบุคคลที่รู้กระโถนใบนี้ ให้ถึงกระโถน ถ้าคนรู้ถึงกระโถนเนี่ยไม่มีอะไรเขาจะเรียกว่าถ้วยก็ได้เขาจะเรียกว่าหม้อก็ได้เขาจะเรียกว่ากระโถนก็ได้ใจก็ยังสบายอยู่เพราะมันรู้ถึงกระโถนเช่นนั้นชั้นใดก็ชั้นนั้นเหมือนกัน ถ้าเรารู้ธรรมะ ในรูปอันนี้ในนามอันนี้ตามเป็นจริงแล้วเช่นนั้น เราก็จะประกันมีความสบายสงบอยู่จากอันนี้ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศิลปตปรมาสอันนี้มันก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ได้สงสัยแล้วในสมมุติอันนี้ในขันธ์ก้อนนี้ในกองอันนี้ ในรูปอันนี้ในนามอันนี้ไม่สงสัยแล้ว ไม่ยึดถือเป็นเนื้อเป็นตัวของเราเห็นตามเป็นจริงแล้ว ศิลปตปรมาสรูปคำก็ไม่รูปคำไอ้ความรู้สึกนึกคิดอันนี้ อันนี้เป็นกิเลสอย่างหนึ่ง ถ้ามันหายออกจากใจของบุคคลเหล่านั้นก็เปลี่ยนทันทีเลยว่าเป็นอริยจิต นะอยู่เหนือสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น อันนี้คือผลเกิดจากการประพฤติปฏิบัติ ให้รู้ตามเป็นจริงเรียกว่าปัญญา มิฉะนั้นญาติโยมเราทั้งหลายก็ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไปทำสมถะมันเป็นอยู่ในนี้แหละ วิปัสสนามันก็เป็นอยู่ในนี้แหละแยกกันไม่ได้หรอกแต่พูดแยกกันได้แต่ว่าไอ้ตัวมันแยกกันไม่ได้ มันแยกกันไปเช่นว่า มะม่วง ใบหนึ่ง นะมันจะแยกมันออกไม่ได้ นะ มันยังเล็กอยู่ นะ มันยังเล็กอยู่แล้วมันก็โตขึ้นมา แล้วมันถึงมันสุกมันแยกกันไม่ได้ เมื่อมันมีเล็กมันก็มันมีโตเมื่อมีโตมันก็มันมีเล็ก มะม่วงใบเรียวมันเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเช่นนั้นน่ะมันเปลี่ยนไปจนกว่ามันจะสุกก็มะม่วงใบเดียวอันนั้นเนี่ย มันจะแยกมันไม่ได้หรอก จะแยกสุกสุกดิบดิบมันไม่ได้หรอกมะม่วงใบนั้นมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ นี่ เราจะได้เห็นว่า ในระยะหนึ่งนะมันจะเปรี้ยว นี่ ในระยะต่อมามันสุกมันจะหวาน ไอ้เปรี้ยวมันไปไหนล่ะ นะมันก็มาเป็นหวานนั่นแหละ เปลือกมันก็เขียว เมื่อมันสุกแล้วมันก็เหลือง ไอ้เขียวมันไปไหนแล้ว มันก็มาเป็นเหลืองนั่นแหละ มันไม่เป็นอะไรหรอกมันแยกกันไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั่นเหมือนกัน ธรรมะที่พระพุทธเจ้าของเราให้ประพฤติปฏิบัติมันติดกันมันชิดกัน จนเราแยกไม่ออก ฉะนั้นกิเลสทั้งหลายมันก็เกิดจากที่นี่เอง จะทำจิตใจของเราไม่สบายเพราะเราไม่รู้รูปอันนี้ ขันธ์อันนี้ก้อนก้อนอันนี้กองอันนี้ตามเป็นจริง ถ้าเรามีความสบายแล้วมันเป็นสัมมาทิฏฐิมันรู้รูปอันนี้ตามเป็นจริงรู้นามอันนี้ตามเป็นจริงรู้ก้อนอันนี้ตามเป็นจริงแล้ว มันก็วาง มันก็วาง ฉะนั้นเมื่อวางแล้วมันมีความรู้อยู่รอบๆอยู่ มันระวังมันอยู่เรื่อยๆไปเรื่อยๆไปอันตรายมันรู้จัก ความสุขเกิดขึ้นมามันก็รู้ไอ้ความทุกข์เกิดขึ้นมามันก็รู้ไอ้ความดีใจเกิดขึ้นมามันก็รู้ความเสียใจเกิดขึ้นมามันก็รู้รู้อะไรรู้ว่าอันนี้มันเป็นอันตราย มันก็ไม่เข้าไปใกล้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าเป็นกามสุเป็นเป็นกามสุขันธิคาริโยโกอัตตะกิรปถาริโยโกทั้งสองประการนี้ เป็นธรรมอันสมณะผู้ทำความสงบอย่าพึงแวะเข้าไปเลย เป็นธรรมของชาวบ้านไม่ใช่เป็นธรรมของสมณะ สมณะคือใครสมณะคือจิต ผู้ต้องการให้จิตสงบนั้นให้รู้สิ่งทั้งสองนี้ ไม่ใช่ว่าสมณะ นะเหมือนอาตมาบวชอยู่เนี่ย นะ สมณะอันนั้นคือจิต ถ้าจะทำจิตของเราให้สงบแล้ว อย่าไปวิ่งตามความสุขอันนั้น อย่าไปวิ่งตามความทุกข์อันนั้น อย่าไปวิ่งตามความดีใจอันนั้น อย่าไปวิ่งตามความเสียใจอันนั้นให้เป็นผู้มีปัญญารอบรู้อยู่เสมอว่า สุขนี้ก็เป็นของไม่เที่ยงทุกข์นี้ก็เป็นของไม่เที่ยง ไอ้ความดีใจนี่ก็เป็นของไม่เที่ยงไอ้ความเสียใจนี่ก็เป็นของไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ให้เราเห็นอยู่เช่นนี้เอง ไม่ตามไปใครทั้งนั้นไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นแหละธรรมะนี่เดินตรงไปเช่นนี้บุคคลนั้นจะสงบนะ ผู้ตามไปตามความสุขนั้นแหละคนนั้นจะทุกข์ นะ ผู้วิ่งไปตามความทุกข์นั่นแหละคนนั้นก็จะทุกข์ นี้พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ไปครึ่งครึ่งเช่นนี้เป็นสัมมาปฏิปทาพูดเรื่องจิตนะไม่ใช่พูดเรื่องอื่น พระพุทธศาสนานี้เป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของร่างกาย ไม่ใช่เรื่องของเนื้อหนัง มันเรื่องของจิต อืมมันเรื่องของจิตเราจะต้องมาพิจารณาซึ่งจิตเพราะจิตนี่มันเป็นเหตุทั้งหมดเลยทีเดียวเลย เราจะได้เห็นสุขมันเกิดมาจากจิตมันเป็นผู้รู้เลยทีเดียว ทุกข์ว่ามันเกิดมาใครรู้จิตมันเป็นคนรู้มันเป็นคนรับทุกส่วนอยู่ในนี้นะ ถ้าเรามาตามดูจิตของเราแล้วนะ อ่ามันจะเห็นจิตของเราดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงตามดูจิตของตน ผู้ใดตามดูจิตของตนผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงของมาร พอเราตามจิตของเราตามดูจิตของเราเพราะจิตเป็นผู้รับรู้เป็นผู้รับเห็นเป็นผู้รับเอาความสุขความทุกข์ ถ้าเราตามดูจิตของเราอยู่เราก็ไม่เป็นคนอนาถาเท่านั้นน่ะเป็นพุทธบริษัทโดยสมบูรณ์ถึงนั้นแหละมีความรู้อยู่มีความเห็นอยู่มีความเป็นอยู่อย่างนั้น จะยืนก็ตามจะเดินก็ตามจะนั่งก็ตามจะนอนก็ตามรู้อยู่อย่างนั้นเอง มันเป็นอยู่อย่างนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว กิเลสทั้งหลาย จะได้มา อยู่ในจิตใจ แรมอยู่ในใจให้เศร้าหมอง ไม่ผ่องใสอันนั้นก็เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยากเหลือเกินมันไม่เป็นไป เพราะความรู้เพราะผู้รู้ผู้ตื่นเห็นอยู่รู้อยู่ ทั้งการยืนการเดินการนั่งการนอนเช่นนั้น เป็นต้นอันนี้คือผลที่เราประพฤติปฏิบัติในถึงความสงบระงับ วันนี้ญาติโยมเราทั้งหลายนะ ที่ได้มาบำเพ็ญการบริจาค สมาทานซึ่งศีลได้ฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ทั้งสามประการนี้รวมเข้ากันเป็นกลุ่มเดียวกัน เพื่อจะทำจิตของญาติโยมทางให้รวมเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อรวมเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วไม่วันใดก็ไม่วันหนึ่งมันถึงที่สุดทุกข์ จริงๆ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราจึงสอนให้ถึงความสงบ ไอ้ความสงบนี่มันเลิศจุดหมายแล้ว มันเป็นเช่นนั้นฉะนั้นวันนี้ เวลา ที่ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มานั่งฟังธรรมนี้เวลานี้มันก็เวลาของโยมมันจะน้อย แต่เวลาของของเวลานะมันมากหรอก จะได้เหนื่อยกันนะมั้ง ทีนี้ ก็ เอาแต่ว่าพอสมควร การบรรยายธรรมะมาวันนี้ก็ให้น้อมกลับไปเป็นโอปนายิกธรรม ให้ไปเข้าถึงใจของเจ้าของ ให้อยู่ในใจของเรา อย่าไปมองอย่างอื่นให้มองจิต อะไรมันเกิดขึ้นจากจิตมันเป็นอยู่ที่จิต ให้มองที่จิตความฉลาดเห็นอยู่ที่จิตความโง่เห็นอยู่ที่จิตสุขทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเห็นอยู่ตรงนั้น นี่แต่เอโกธัมโมธรรมมีอันเดียวคือจิตอันนี้ เหตุนั้นขอญาติโยมทั้งหลายจงน้อมไปเป็นโอปนายิโกน้อมธรรมะอันนี้ไว้ในใจ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็มีความรู้อยู่เห็นอยู่เป็นอยู่ประพฤติอยู่ปฏิบัติอยู่เรื่อยๆนี่ปฏิบัติจิตตรงไหนปฏิบัติเมื่อธรรมมันปรากฏขึ้นมา ธรรมอะไรปรากฏขึ้นมาเมื่อความไม่สบายปรากฏขึ้นมาเมื่อความโกรธปรากฏขึ้นมา เมื่อความโลภปรากฏขึ้นมาอยู่ในรถอยู่บนรถก็ปฏิบัติมันตรงนั้นแหละสอนมันตรงนั้นแหละไม่ใช่ว่าที่ปฏิบัติอยู่วัดหนองป่าพง ขอ จะอำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ที่ตั้งใจดีแล้วตั้งเจตนาดีแล้ว มาถวายผ้าป่าในวันนี้ขอ ส่วนคุณงามความดีอันนี้จงปกปักรักษาญาติโยมทั้งหลาย ที่มีจิตศรัทธามีจิตในวันนี้ ผลที่สุดนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจนมีส่วน ก็แห่งพระนิพพาน ในอนาคตการข้างหน้าโน้น